มาทานข้าวด้วยกันนะครับพี่น้อง ค่ะพี่น้องมาทำแกงหน่อไม้กันโอ้โหพี่น้องลืมถ่ายวิดีโอให้ดูเลย นี่ แกงหน่อไม้พี่น้องแกงหน่อไม้ใส่หมูแกงอีสานบ้านเราใส่ใบยะนางนะพี่น้อง มันจะสุกแล้วพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ใส่หมูหน่อไม้หน่อไม้ไอ้ไม่ใช่หน่อไม้ต้มนะคะพี่น้องเรียกอะไรหน่อไม้อะไรหน่อไม้อัดนะพี่น้อง ก็ต้มนี่เลยเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ใช่ไม่ใช่หน่อไม้ดองเป็นหน่อไม้สดเขามาทำเป็นหน่อไม้อัดนะพี่น้องเนาะอร่อยนะ นี่ครับพี่น้อง FC ประเทศต่างประเทศมาเด้อทำข้าวกันพี่น้องลืมถ่าย ให้ดูเลย เดี๋ยวเราก็ไปทานข้าวด้วยกันนะครับพี่น้องแกงหน่อไม้ใส่หมูใส่เห็ด นางฟ้า เครื่องปรุงก็มีเนี่ยพี่น้องใบยะนาง ใส่ใบยะนางกับ ใส่ชะอมใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็ใส่หน่อยเหลืออีกหน่อยนึงนี่พี่น้องนี่ อืม สุกเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปทานข้าวด้วยกันนะครับพี่น้อง FC ใส่ใบแมงลักใบยะนางใช่น้ำใบยะนางพี่น้อง ใส่ใบแมงลัก ลืมเลยพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้พี่น้องใส่บวบน้ำเด้อนี่บึงนี่ ใส่หมูสับนะพี่น้องไม่มีหมูพี่น้องก็ปั้นหมูเป็นก้อนๆนี่แบบนี้ ใส่อย่างนี้เลยพี่น้อง ก็มีลูกโดดใส่ข้าวคั่วด้วยนะพี่น้อง เต็มหม้อเลย มานะคะทานข้าวด้วยกันค่ะ ทานข้าวกับแกงหน่อไม้เดือดปุดปุดปุด สุกแล้วค่ะพี่น้องปิดเลย เรียบร้อยแล้ว โชว์พี่น้องไปด้วยเลยพี่น้องเราไว้ทานตอนเย็นนะก็ทานตอนเช้า อันนี้ถ้าผมไว้แช่ทานพรุ่งนี้พี่น้องอุ่นกินตอนเช้า นี่พริกนี่ผักสะเดาพี่น้องลวกเมื่อกี้เนี่ยซื้อมาพี่น้องกำละยี่สิบบาทน้อยหนึ่งพี่น้องนี่ พริกปลาทูแล้วก็มีพี่น้องนี่ เราเห็นผักไอเนี้ยผักบ้านเราให้พี่น้องดู เอามาเก็บมาจากสุรินทร์เนี่ยผักผักผักวิบกนะพี่น้องต้นเล็กๆอยู่ในทุ่งนาเนี่ยพี่น้องนี่ต้นแค่นี้ เอาจากสุรินทร์นะพี่น้องเก็บมา มาไกลผักมาไกลนะพี่น้อง มาครับพี่น้องแล้วก็มีนี่แกงหน่อไม้นะครับพี่น้องใส่เนื้อหมูนะครับพี่น้องใส่ใบยะนาง มาเด้อพี่น้องเด้อตอนแกงก็ได้ให้คลิปพี่น้องได้ดูนิดเดียว ลืมถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยก็เลยชวนไปทานข้าวด้วยได้เลย มาเด้อค่ะนี่พริกปลาทูแซ่บๆนี่พี่น้องกับผักสะเดานี่เข้ากันเลยนะ อืม ลวกนิดเดียวลวกมากไม่ได้เดี๋ยวมันขม อืม เด็ดอย่างนี้เลยพี่น้องนี่ มันก็อ่อนนะพี่น้องนี่ อืม ผักสะเดา อืม อร่อยพี่น้อง ต้องขออภัยนะพี่น้องเขาเขาอาบน้ำกัน เสียงดังหน่อยนะพี่น้องเด้อ เสียงดังโครงเพลงเพลงนะพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง พริกปลาทูไม่ได้ใส่ปลาร้านะพี่น้อง ตำธรรมดา ซื้อมาพี่น้องไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ตำเองนะ แกงหน่อไม้ ใส่ใบยะนาง ใส่บวบด้วยนะพี่น้อง มีลูกโดดด้วยนี่โอ้โหลูกโดดพี่น้องไว้ก่อนนี้นี่มันเผ็ดมากเลยนะพริกกะเหรี่ยงเนี่ย อืม อร่อยมากพี่น้อง บวบด้วย อืม ใบบัวบกบ้านเรามันจะเล็กๆไงพี่น้องนี่ เก็บมาจากสุรินทร์นะ ของมาไกลนะพี่น้อง ธรรมชาตินะพี่น้องไม่มียาไม่มีอะไร เกิดในทุ่งนา อืม อร่อยครับพี่น้อง ผักก็มีแตงกวานะพี่น้องนี่ มะเขือ เช้านี้ก็มีเท่านี้แหละพี่น้อง ก็ชอบกินน้ำพริกมากเลยนะพี่น้องผักผักเนี่ย อืม เดี๋ยว โทษไปนะพี่น้องใช้มือเด้อนี่สี่เลยพี่น้อง ตักใส่ยังสี่ อืม มะเขือนี่อ่อนมากพี่น้องอร่อย อืม มาละ พี่น้องมาละ ใช้อย่างนี้เลยนะพี่น้องจำเข้าไปเลยนะ โอ้เผ็ด อืม เอาละขี้นก มันอ่อนอยู่เราทานได้พี่น้องอย่างนี้ ใส่เข้าไปเลยอย่างนี้เลย อืม อร่อยมากนะพี่น้อง ถ้าช้อนกลางพี่น้องทานไม่หมดเดี๋ยวมันจะเสีย อร่อย แซ่บเด้อพี่น้อง น้ำกินแล้วพี่น้อง เผ็ดเลยพี่น้อง น้ำไม่ต้มเลย แซ่บ พี่น้องท่านใดที่มาแล้วก็ขอโทษอภัยถ้าไปช้านะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กดกระดิ่งตามด้วยนะครับพี่น้อง ไปช้าขอโทษอภัยเด้อพี่น้องเด้อ อร่อยจริงๆแซ่บหลายพี่น้อง แกงหน่อไม้ก็เครื่องปรุงก็เหมือนเดิมนะพี่น้อง มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะพี่น้องมาปั่นด้วยกันเลยนะ มาปั่นนี่ปั่นเลยนะปั่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดปั่น หอมแดงกระเทียมนะพี่น้องรากผักชีปั่นใส่ด้วยกันเลย แล้วก็น้ำใบยะนางนะพี่น้องปรุงรสก็มีพวก รสดีรสน้ำปลา ใส่เกลือหน่อยๆพี่น้อง ตบท้ายด้วยใบแมงลักผักชะอมพี่น้องใบใส่บวบด้วยเห็ดนางฟ้า ใส่บวบ เท่านี้แหละพี่น้องก็ใส่ข้าวคั่วหน่อยหนึ่ง ใส่ข้าวคั่วหน่อยหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ใส่ปลาร้าพี่น้อง แพ้ปลาร้ากินไม่ได้ก็ตำกะปิใส่พี่น้องแต่กะปิกินได้งงไหม ตำกะปิใส่แทนปลาร้านะพี่น้องอร่อย แซ่บหลายพี่น้อง หน้าสะเดานะพี่น้อง ชอบมากสะเดา ซื้อมาเมื่อเช้ากำหนึ่งเท่านี้แหละพี่น้องยี่สิบบาท ก็รูดเอาอย่างนี้เลยพี่น้อง ใส่ในชามข้าว รูดเอานะพี่น้องเนาะ หรือต่างหาก ใส่อย่างนี้เลยแล้วก็ตักน้ำพริกมาใส่ ต้มก็ไม่มี ใช้มือพี่น้อง สะเดาสะเดา ข้าวหน่อยนึง อ่อนๆเลยนะพี่น้องสดๆนะเนี่ย อืมงามหลายพี่น้อง อืมอร่อย โอ้ชนโต๊ะเลยพี่น้องเอ้ย อืม ชนโต๊ะชนโต๊ะชนโต๊ะ ผักเดี๋ยวจะกินในไหนพี่น้อง แกงแกงก่อนนะแกงก็อร่อยมาก หน่อไม้อัดไม่อร่อยนะพี่น้องเนาะ น้องไปบ้านเอามาฝากไปสุรินทร์เอามาฝากพี่น้อง เก็บผักใบบุกที่ทุ่งนาด้วย มาให้ ไปบ้านนอกเราของกินไม่อดนะพี่น้องเนาะเยอะแยะ อืมอร่อยพี่น้อง ไม่เหลืออีกแล้ว <laughs> แกงเยอะพี่น้อง ไว้อุ่นกินตอนเช้าด้วย อืม อร่อย หมดไม่เหลือเลยพี่น้อง นี่ลูกโดดนี่ ลูกโดดใส่ไปคืนไว้ก่อนยังไม่กินกินพริกเผ็ดแล้ว เสียงดังโทษขออภัยนะพี่น้อง อาบน้ำ ก็มานี่แหละครับพี่น้อง ก็จะไปแล้วค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องประเทศต่างประเทศสุขภาพแข็งแรงทุกคนดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ตรงนี้อากาศก็เปลี่ยนนะครับพี่น้องเด้อฝนตกเด้อก็หนาว พี่น้องต่างประเทศก็ยิ่งหนาวเข้าไปอีกนะครับพี่น้องนะหิมะก็ตก ทางฝนทางลมดูแลตัวเองดีๆเด้อพี่น้องเด้ออยู่ประเทศต่างประเทศนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย พาโรงเรียนร่ำรวยทุกคนเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายค่ะ ใหม่เพื่อนเก่านะคะ พี่น้อง ทุกคนไปแล้วค่ะ